สวัสดีครับ YANAKON Channel ครับทุกท่านครับถ้าหากว่าท่านเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังติดตามข่าวสารมาตรการโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งเฟส 3นะครับท่านก็จะพบ ประเด็นนะครับที่อาจจะยังทำให้เกิดความไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ถึงวิธีการใช้สิทธิ์ของตนเองนะครับ ซึ่งก็ขอสรุปเลยนะครับว่า มันมีประเด็นในเรื่องของคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส 1และเฟส 2นะครับที่ กำลังสงสัยว่า นะครับ ได้รับสิทธิ์เลยหรือเปล่า นะครับหรือต้องลงทะเบียนซึ่งประเด็นในเรื่องของการได้รับสิทธิ์เลย แค่เพียงกดยืนยัน กับคำว่าจะต้องไปลงทะเบียน มันมีความแตกต่างกันนะครับ ประเด็นนี้นะครับยังต้องขออนุญาตติดไว้เพราะว่า ข่าวนี้ยังค่อนข้างใหม่ แม้กระทั่งการแถลงออกมาอย่างเป็นทางการก็ยังมีความ ไม่สอดคล้องกันบ้างในแต่ละองค์กร ก็ขอ เท้าความแบบนี้ก่อนนะครับเรามาทำความเข้าใจร่วมกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะพบกระแสข่าวอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ กระแสข่าวแรกนะครับก็ ออกมาจากองค์กรภาครัฐเหมือนกันนะครับ ก็คือนะครับเวลาที่เราจะเข้าโครงการคนละครึ่งถ้าหากว่าเป็นคนละครึ่งเดิมเฟส 1เฟส 2เพียงแค่กดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังนะครับ นะฮะเราก็ได้เห็นกันอยู่นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้มี15ล้านคนแล้วก็จะรับใหม่ อีก16ล้านคนเนี่ยหมายความว่าคนที่ไม่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส 1เฟส 2ต้องลงทะเบียน ทางเว็บไซต์ นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านดูข่าวใน เวอร์ชันนี้ นะครับ ท่านจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งครับว่า ข่าวเวอร์ชันนี้ยังไม่ครอบคลุมครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราจะพูดถึงคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส 1และเฟส 2ที่สามารถกดยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเนื่องจากว่าสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลในแอปเป๋าตังนั้น ข่าวในเวอร์ชันนี้จะขาดตกบกพร่องไปในประเด็นของคนกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในโครงการคนละครึ่งแต่ก็ใช้งานแอปเป๋าตังเช่นเดียวกันซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่มากด้วย ก็คือกลุ่มของคนที่ใช้สิทธิ์โครงการเราชนะ ซึ่งเป็นการใช้สิทธิ์เราชนะแบบว่าไม่เคยอยู่ในโครงการคนละครึ่งมาก่อนนะครับซึ่งมีเป็นหลัก10ล้านคนเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าหากว่าท่านจะ เชื่อข่าวเวอร์ชันนี้ ก็ต้องไปตอบคำถามให้ได้ครับว่าคนที่อยู่ในโครงการเราชนะหรือม.33 ด้วยนะครับที่เขาก็ใช้แอปเป๋าตังเช่นเดียวกัน ถามว่าคนกลุ่มนี้เขาจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังหรือผ่านเว็บไซต์กันแน่ ซึ่ง ข่าวเวอร์ชันนี้ไม่มีคำตอบให้แน่นอนครับ เพราะว่าไม่ได้พูดถึงเลยนะครับพูดถึงแค่คนละครึ่งเดิมนะครับแล้วเป็นการตัดว่าใครไม่อยู่คนละครึ่งเดิมต้องไปลงทะเบียนทางเว็บไซต์นะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านดูประกาศจากกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังจะแถลงอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมจะแปะลิงก์นะครับเว็บไซต์ Facebook ของกระทรวงการคลังที่มีการแถลงเมื่อวานนี้นะครับ ให้ท่านได้เข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่กระทรวงการคลังแถลงนั้นกระทรวงการคลังไม่พูดถึงโครงการคนละครึ่งเก่าเลยนะครับ เป็นการบอกว่าลงทะเบียน31ล้านคนเลยนะครับ เพียงแต่ว่า กระทรวงการคลังใช้คำว่าถ้าใครเคยมีแอปเป๋าตังเคยมี G Wallet มาก่อน จะสามารถใช้ช่องทางแอปเป๋าตังลงทะเบียนได้ ส่วนใครที่ไม่เคยมีแอปเป๋าตังไม่เคยใช้งาน G Wallet ก็จะต้องไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าใช้คำพูดแบบนี้มันก็จะครอบคลุมกว่าตรงที่ว่าเราก็จะได้คำตอบเลยว่าคนที่อยู่ในโครงการเราชนะที่ไม่ได้อยู่ในคนละครึ่งมาก่อนหรือม.33 ที่ไม่เคยใช้คนละครึ่งมาก่อน หรือคนอื่นๆที่ใช้โครงการผ่านแอปเป๋าตังเช่นเราเที่ยวด้วยกันนะครับหรือก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีโครงการย่อยๆอีก ฉะนั้นแล้วการสรุปในลักษณะนี้ก็จะครอบคลุมเป็นระบบมากกว่านะครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าหากว่าท่านนะครับ ติดตามกระแสข่าวนะครับขอให้ติดตามแหล่งข้อมูลที่มาจากกระทรวงการคลัง ซึ่งกระทรวงการคลังได้มีการเน้นย้ำไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า ขอความร่วมมือให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากสื่อของรัฐบาลที่เป็นทางการโดยเฉพาะจากกระทรวงการคลัง นะครับซึ่งก็คือ Facebook Page สถานีข่าวกระทรวงการคลังขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อท่านเข้าไปอ่านข่าวในเรื่องของคนละครึ่งเฟส 3ของกระทรวงการคลังท่านจะพบว่า ไม่มีการพูดถึงคนละครึ่งเก่า เพียงแต่ว่าเป็นการพูดถึงว่าใช้แอปเป๋าตังมาก่อนซึ่งแน่นอนครับคนละครึ่งเก่า ก็คือคนที่ใช้แอปเป๋าตังนั่นแหละแต่มันนับรวมไปถึงเราชนะถึงม.33 ถึงเราเที่ยวด้วยกันด้วยนั่นเองฉะนั้นถ้าหากว่าจะใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลแอปเป๋าตังจริงๆก็จะทำให้คนกลุ่มแอปเป๋าตังมีช่องทางในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3โดยที่ไม่ต้องไปแออัดทำให้เว็บไซต์ล่มแล้วใครบ้างที่จะต้องลงทางเว็บไซต์ก็คือคนที่ไม่เคยมีแอปเป๋าตังมาก่อน นะครับไม่เคยเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งเฟส 1เฟส 2ไม่ได้อยู่ในเราชนะที่เป็นแอปเป๋าตังไม่ได้อยู่ในม.33 ที่เป็นแอปเป๋าตังนะครับ ไม่เคยเข้าโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ หรือเอาง่ายๆก็คือคนที่ถ้าหากว่ามีบัตรสวัสดิการแล้วอยากจะสละสิทธิ์บัตรสวัสดิการนะครับซึ่งต้องนำบัตรมาคืนภายในวันที่7มิถุนาแล้วจะต้องไปลงทะเบียนอันนี้ก็ต้องลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับเพราะว่าท่านจะต้องไม่เคยมีแอปเป๋าตังมาก่อนแน่นอนนะครับ หรือนะครับ คนกลุ่มอื่นๆนะครับที่เป็นกลุ่มที่ไม่เคยใช้แอปเป๋าตังมาก่อนก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับก็ คลิปนี้ก็คงจะขอทำความเข้าใจร่วมกันก่อนนะครับว่า ถ้าหากว่าเราจะยึด นะครับการอ่านข่าวแล้วให้ได้ใจความครบถ้วนที่สุด ก็ขอให้ไปดูของกระทรวงการคลังเพราะว่ากระทรวงการคลังคือผู้ปฏิบัติคือเจ้าของโครงการ บางครั้งถ้าท่านไปดูสื่อนะครับบางครั้งสื่อเป็นของฝั่ง ของฝ่ายบริหารเขาก็จะเป็นในเรื่องของในเชิงนโยบายแต่วิธีปฏิบัติรายละเอียดจริงๆแล้วนะครับก็ต้องไปดูของกระทรวงการคลังเพราะว่าเป็นผู้ที่นำไปปฏิบัติจริงๆ ท้ายที่สุด ในช่วงท้ายของประกาศของกระทรวงการคลังจะมีเบอร์โทรติดต่อถ้าท่านยังสงสัยหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ที่อยู่ที่ท้ายประกาศซึ่งผมจะแปะ ตัวประกาศนี้ไว้ที่ใต้คลิปนี้และคอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับ